หลั่งนอกไม่ท้องจริงไหมคะคำตอบก็คือว่าไม่แน่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะการคุมกำเนิดไม่ว่าวิธีไหนเนี่ยนะมันไม่มีทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยปกติแล้วการคุมกำเนิดทั่วๆไปอย่างกินยาคุมเนี่ยโอกาสที่จะท้องเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าใช้ถูกวิธีนะแต่การหลั่งนอกเนี่ยแทบจะไม่สามารถเรียกได้เลยว่าเป็นการคุมกำเนิดด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีโอกาสท้องถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่ คนหรือ สี่ ครั้งมีโอกาสท้อง หนึ่ง ครั้ง ถ้าเราจะวางแผนการคุมกำเนิดจริงๆเนี่ยเราต้องไม่ใช้วิธีนี้การหลั่งนอกเนี่ยทำไมมันถึงท้องได้ก็เพราะว่าช่วงที่เรายังยังไม่ถึงจุดสุดยอดแต่ว่ามันมีน้ำเมือกออกมาในน้ำเมือกเนี่ยก็มีอสุจิได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็มีโอกาสท้องได้ถ้าบังเอิญว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไข่ตกพอดีอ่านี่คือโป๊ะเชะเลยคือถ้าเราคุมกำเนิดวิธีหลั่งข้างนอกเนี่ยเราต้องพร้อมที่ว่าจะท้องได้ทุกเมื่อนะคะเพราะอย่างที่แม่บอกไปคือโอกาสตั้งครรภ์สูงมากวิธีการคุมกำเนิดชั่วคราวมีเยอะแยะมากมายนะคะตั้งแต่การใส่ถุงยางอนามัยซึ่งวิธีนี้เนี่ยดีมากเพราะว่าสามารถป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วยเนาะแล้วก็กินยาก็ได้ฉีดยาก็ได้ฝังเข็มใส่ห่วงนะมีเยอะแยะนะคะมีตัวเลือกเยอะแยะซึ่งอัตราการที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็คือไม่มากนะคะเพราะฉะนั้นวิธีการคุมกำเนิดหรือวิธีการหลั่งข้างนอกเนี่ยเป็นวิธีการที่แม่ไม่แนะนำค่ะ